100 เมตร ถึงแล้ว ว้าว สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีถึงแล้วครับผานางอาย สระบุรี สวยมาก ดูวิวดิ โอ้โห เดี๋ยวไปตรงนู้นกัน เดี๋ยวพาไปตรงนู้น ลงสะพานไม้ วิวเด็ดเลยอะ ไม่เคยมาที่นี่เลยครั้งแรกครับ วันนี้มากับ เจ้า CRF 250 Rally นะครับ นี่ เราใส่ล้อเป็นโมตาร์ด เดี๋ยวพาไปดูวิว ตรง ระเบียงไม้นะครับ เดินก็ระวังหน่อยนะ ไม้ค่อนข้างจะห่างนะครับ วิวสุดยอดเลยทุกคน ว้าย บรรยากาศน่านอนมากครับ ลมเย็น วิวสวยเลยครับ ถ้ามาเช้าๆเนี่ยอาจจะเห็นแบบ หมอกทะเลหมอกนะ แต่ตอนนี้มาตอนเที่ยงครับ ก็ สวยอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ผานางอาย สระบุรี ไป สวยจริงครับแต่เราก็ไปกันต่อนะ แต่ไปที่ เจ็ดคด โป่ง นะครับอยู่ใกล้ๆกัน ไปลุย ตอนนี้ก็ถึงนะครับเจ็ดคดน้ำตก อ้าวทิ้งขยะ เดินไปอีกนิดนึงครับจะถึงเจ็ดคดใหญ่ ตอนนี้ก็มานั่งชิวๆครับเอาเท้าแช่น้ำ ที่น้ำตกนะครับ เจ็ดคด เราไม่ได้เดินเข้าไปนะครับเมื่อยปวดขา เรามาแช่ตรงข้างหน้าเนี่ยครับเรา พอให้หายร้อนเดี๋ยว เดินทางกันต่อ วันนี้ก็มารีแลกซ์ครับ บรรยากาศดี สีเขียวเต็มเลย แล้วก็น้ำเนี่ยเย็นเย็นมากเลยครับ